วันนี้นะคะเมย์จะมาตอบคำถามที่ทุกคนชอบเทคมาถามเมย์ใน IG ว่าอยากไปเรียนภาษาที่อเมริกาเริ่มต้นยังไงดีคะพี่ เริ่มต้นยังไงดีคะเนี่ยเฮ้ยต้องทำยังไงบ้างทำอะไรจะต้องทำยังไง อ่ะมาตอบกันในนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to Maayisme นะคะ กลับมาเจอกับน้องเมย์คนดีคนเดิมอีกแล้ว เพิ่มเติมก็คือสวยเหมือนเดิม สวยขึ้นด้วยมั้งอ้าวเริ่มต้นก็คือถ้าอยากมาเรียนภาษาที่อเมริกา 1เหมือนเคยทำคลิปนี้ไปแล้วเนาะ1เลือกเมือง อันนี้คือจริงๆสำคัญที่สุดเลือกเมือง เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือถ้าอยากมาเรียนภาษาเนาะเรื่องเงินต้องไม่ใช่ประเด็นแล้วนะทุกคน ต้องมีเงินจำนวนหนึ่ง เราจะไม่พูดกันเรื่องแบบ ไม่มีเงินต้องทำยังไง เพราะว่าโรงเรียนภาษาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยมีทุนหรอกมาเรียนภาษา คือถ้าจะเรียนมหาลัยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้เราจะพูดกันแค่เรื่องมาเรียนภาษานะคะ คุณจะต้องมีเงินค่ะอย่างแรกหนึ่งมีเงิน ถ้าไม่มีเงินต้องข้ามไปก่อนเนาะทุกคน อ่ะ มีเงินเสร็จแล้วพอมีเงินแล้วเราก็เลือกเมือง เลือกเมืองว่าเราอยากจะไปเมืองหนาวเมืองร้อนเมืองเล็กเมืองใหญ่อะไรก็ว่าไปเนาะ อย่างเมย์นี่คือเมย์แบบ 100% แบบใจใจให้แคลิฟอร์เนียไปเลยนะคะ อยู่เมืองหนาวเมืองเล็กเมืองใหญ่ ก็เลือกศึกษา search Google เมืองไหนน่าอยู่ในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย อย่างเมย์คือเมย์ชอบแคลิฟอร์เนียเพราะว่าอะไร เพราะว่าอากาศมันคล้ายๆกับอยู่ที่เมืองไทยเนาะ อากาศมันไม่ได้หนาวไปเลย คือถ้าอยากดูหิมะก็ยังมีอยู่แบบขับรถไปนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เมืองมันใกล้ทะเลใกล้ภูเขา เมืองใหญ่แล้วก็แพงมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบอย่างเมืองอื่นๆ มันอาจจะมีปัญหา มีทอร์นาโด มีพายุ มีนั่นนู่นนี่ คือแคลิฟอร์เนียไม่ค่อยมีปัญหาอะไรพวกนั้น แล้วอากาศก็ดีตลอดปี มีทะเล มีภูเขาอะไรเงี้ย that's why ค่าครองชีพมันก็เลยเป็นเมืองที่ค่าครองชีพแพงมาก เทียบกับทุกๆเมืองนะคะ ข้าวแก๊สอะไรเงี้ยคือแพงหมดเพราะว่าเมืองมันดีไงทุกคน เออ นั่นแหละเลือกเมืองอย่างแรก ถ้าถามเมย์ว่าพี่หนูไปเมืองไหนดีคะ พี่ก็จะพูดว่าแคลิฟอร์เนียค่ะ หรือนิวยอร์กอะถ้าอีกเมืองนึงถ้าเมย์จะไป ถ้าไม่ใช่ที่นี่ก็คงจะนิวยอร์ก แล้วถ้าสมมติว่าหนูเลือกมาแคลิฟอร์เนียหนูไปเมืองไหนดีคะ ก็ต้องมาเลือกอีกนะ เพราะว่าแคลิฟอร์เนียก็ใหญ่ เมืองใหญ่ๆของแคลิฟอร์เนียก็เหมือนที่พูดไปในคลิปแรกๆ คือซานดิเอโกค่ะ แล้วก็ LA ซานฟราน เราก็รู้กันอยู่แล้วแหละ ก็เลือกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วพอเลือกแล้วหนูทำยังไงดีคะ สมมุติว่าน้องเลือกแคลิฟอร์เนีย แล้วน้องก็มาเลือกเมืองอีกทีหนึ่งใช่ไหมสมมติว่าน้องเลือกลอสแองเจลิส น้องจะมา LA น้องก็ต้องไปหาโรงเรียนที่ LA อีกทีหนึ่ง น้องก็พิมพ์ลงไปเลยนะคะใน Google ว่า language school in LA มันก็จะขึ้นมามากมายเลยทุกคนทั้งโรงเรียนที่แบบมีมาตรฐานไม่มีมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องดูนะคะ คือถ้าโรงเรียนที่มันเป็นมหาลัยอ่ะ อันนั้นก็คือได้มาตรฐานแน่นอน แต่คือถ้าเป็นโรงเรียนเล็กๆอ่ะ ให้เข้าไปแล้วก็มา add Facebook กลุ่ม Facebook อ่ะมันจะมีกลุ่มที่แบบนักเรียนไทยใน LA หรือว่าอะไรเงี้ย คนไทยในอเมริกาเข้าไป search ถามเขาซะ นักเรียนไทยในอเมริกาอะไรเงี้ย เข้าไป search ถามว่าโรงเรียนนี้ดีไหมคะอะไรเงี้ย มันจะมีคนที่อยู่ในเมืองนั้นอยู่ เขาจะสามารถมาช่วยเราได้เนาะ พอเราเลือกเมืองเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาเลือกเมืองย่อยๆ แล้วเราก็มาเลือกโรงเรียน คือถ้างบเยอะก็ไปเลย เมย์ว่าลงคลาสintensive ESL อะไรเงี้ย ตามมหาลัยใหญ่ ๆ เลย อย่างเมกาอย่างเงี้ย อย่างสมมติว่าเป็นซานดิเอโกเนี่ย SDSU San Diego State ทุกมหาลัยที่เป็นแบบว่า state อะไรเงี้ย ก็คือดี แล้วก็ UC ต่างๆ University of California San Diego UC LA UC ต่างๆต่างๆ UC Santa Barbara UC Riverside อะไรต่างๆ อันนั้นก็คือดีหมดนะคะ แล้วก็ถ้างบน้อยลงมาหน่อย ก็มาโรงเรียนCommunity College เมย์แนะนำ Community College ที่สุดเนาะ เอาจริงๆแล้วอะมันถูกแล้วมันก็ยังดีด้วย แล้วก็เข้าไปเลยพวก Community College ต่างๆ ก็ไปสมัครเรียนที่นั่น สมมติว่าเราเลือกโรงเรียนได้แล้ว แล้วเราไปไหนต่อ เลือกโรงเรียนได้แล้ว คลิกเข้าไปในเว็บไซต์โรงเรียนนั้น แล้วเข้าไปกดสมัครเรียน พอกดสมัครเรียน คือถ้าหาไม่เจอจริงๆ ก็ส่งเมลไป เข้าไปในเมลของโรงเรียนใช่ไหมส่งเมลไปว่าฉันจะไปเรียน ที่เนี่ยฉันต้องทำยังไงบ้าง แล้วคือ international part เขาอะเขาจะส่งเมลกลับมาหาเราว่า เราต้องใช้เอกสาร 1 2 3 4 5 ใช่ไหมค่าเทอมเท่าไหร่ ค่านู้นเท่าค่านี้เท่าไหร่ เขาจะส่งเมลกลับมาให้เราเอง แล้วคราวนี้พอในเมลนั้นอะมันจะบอกเราทุกอย่างว่าเราต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เราก็แค่ทำตามที่เขาบอก แล้วก็ส่งเมลกลับไปให้เขา เขาจะขอเอกสารเรา เขาจะขอพาสปอร์ต เขาจะขอstatement สำคัญที่สุด statement ก็ต้องเตรียมไว้เนาะ เออ นั่นแหละ ก็ต้องมีเงินจำนวนหนึ่งที่เขาขอ มี statement จำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหม พอส่งเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย ถ้าเขาคิดแล้วว่าเอกสารเราครบดี เขาก็จะส่ง I-20 กลับมาให้เราเนาะ แล้วเราก็จ่ายเงินค่า I-20 ค่า SEVIS แล้วก็ค่า application fee อะไรพวกเนี้ย ส่งมาให้เราแล้วเขาก็จะให้เอกสารพวกนั้นเรามา พอเอกสารพวกนั้นที่เราได้มาเราก็เอกสารพวกเนี้ยไปขอวีซ่านะคะ ขอวีซ่าเนี่ยก็จะเอกสารมากมายก่ายกองอีกเหมือนเดิม แต่ว่าก็ 2 เอกสารเนี้ยที่ได้จากโรงเรียนมา จะต้องใช้ SEVIS แล้วก็ I-20 ที่โรงเรียนให้มาใช่ไหม แล้วก็เงินแล้วก็ไปสมัครที่ DS 160 ที่สถานกงสุลเว็บไซต์วีซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอได้วีซ่ามาปุ๊บ อ่ะ ถึงตอนนั้นก็คือต้องซื้อตั๋วเครื่องบิน หาที่พักว่าต้องพักที่ไหนส่วนใหญ่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมี list ให้เนาะว่าที่พักใกล้ๆเขาอะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ลองไป search หาดูแชร์ห้องหา host family หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์เองอะไรเงี้ย ก็ได้นะคะ พอ หาห้องได้แล้วเราก็บินมาบินมาก็ไปที่ห้อง คือถ้าไม่มีรถช่วงแรกๆ ก็ใช้ Uber ใช้ Lyft ใช้รถเมล์รถสาธารณะอะไรไปก่อน พอเสร็จแล้วก็ไปเรียนเรียบร้อยเริ่มต้น ประมาณนี้นะคะ สั้นไหม รู้เรื่องไหม เหมือนมาคลิปนี้ไม่ได้เรื่องอะไรเลยอะ จริงๆแล้วเมย์แนะนำให้มา work and travel ก่อนนะทุกคน คือโปรแกรมที่ง่ายที่สุดมีเอเจนซี่ทำอุปกรณ์ให้ทำให้ทุกอย่าง พอมา work and travel แล้วเราจะได้ดูว่าเราชอบที่นี่ไหมชอบอเมริกาไหม แล้วพอมันช่วง work and travel พอที่ทำเสร็จช่วงนั้นแล้วอ่ะมันให้เวลาเรา1เดือนในการเที่ยวที่อเมริกา เราก็ไปเลยที่เมืองไหนที่เราอยากจะไป ก็ลองไปดูก่อนว่าเราชอบไหม work and travel เป็นโปรแกรมที่แบบดีมากๆมากๆมากเลยสำหรับเมย์จ่ายแพงกว่าความเป็นจริงหน่อย แต่ว่าเมย์ว่าโอเคเลยอะ คือ เอาจริงคือ work and travel เราจ่ายเงินให้เอเจนซี่ใช่ไหมเพื่อเรามาทำงาน เพื่อ <laughs> ทำงานก็ได้ค่าแรงน้อยน้อยทำงานก็หนักหนักแต่คือมันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ดีมากๆ ฝึกเราหลาย ๆ อย่างปี3อะเมย์มา work and travel ใช่ไหมแล้วเมย์ก็ บินกลับไปเมืองไทย ตอนที่เมย์มา work and travel แล้วมาเที่ยวอะเมย์คิดในใจเลยนะว่าฉันจะต้องกลับมาให้ได้ ฉันจะต้องกลับมาอเมริกา ฉันชอบที่นี่มาก ฉันชอบ การที่แบบ เมืองเนี้ย คนมันไม่ judge อะมันไม่มีระบบแบบ ผู้อาวุโสหรือว่า เออ มันมีระบบหลาย ๆ อย่างที่เมย์รู้สึกว่าฉันความคิดฉันอะฉันอยู่เมืองไทยไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันทนกับอะไรอย่างนี้ไม่ได้ อย่างสมมติว่ามีคนแก่ถ้าคนแก่ด่าเมย์พูดไม่ดีกับเมย์เมย์ก็สามารถที่จะตอบกลับไปแบบได้เลย แต่อยู่เมืองไทยมันจะรู้สึกว่าแบบทำไมพูดกับคุณป้าอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย เออมัน เออนั่นแหละมันหลาย ๆ อย่างอะทุกคนเมย์ก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องกลับมาให้ได้ แล้วเมย์ก็กลับเมืองไทยไปเรียนให้จบ พอเรียนจบปุ๊บเมย์ก็ทำงาน2ปี เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน แล้วเมย์ก็บินมา เมกา เมย์ทำทุกอย่างเองหมดเลย พอเมย์เก็บเงินเสร็จแล้วใช่ไหมเมย์ก็พยายามหาว่าเมย์ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ แล้วเมย์ก็เก็บเงินเพื่อที่จะมาที่นี่ แล้วเมย์ก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยทุกคน แต่เมย์คือเมย์เลือกเมืองไว้อยู่แล้วว่าเมย์จะมาที่ซานดิเอโกเพราะว่าเมย์มีญาติอยู่ที่นี่เนาะ เออ นั่นแหละเมย์ก็สมัครเรียนมา แล้วก็มา แล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับไปอีกแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้ไม่มีสาระเลยอะทุกคน ไม่รู้ว่าได้อะไรไหมก็คือ เหมือนพูดไปเรื่อยอะ เพราะว่าเมย์เห็นคนถามเมย์อันนี้มาเยอะมากเลย แต่จริงๆเมย์ได้พูดไปในคลิปแรกแล้ว แต่คือคลิปแรกเมย์หน้าตาเดอะด่ามากเลยอะ เมย์ก็เลยอยากทำคลิปที่เมย์แบบหน้าตาสวยๆขึ้นหน่อยแต่งหน้าหน่อยอะไรเงี้ย บ้าง เนาะ เออ นั่นแหละ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้ แล้วก็คลิปอื่นๆนะคะ หวังว่าเมย์จะได้ 1,000 subscriber เร็วๆนี้ แล้วเมย์จะได้ monetize สักทีนะทุกคน ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าเราพูดไม่สวยแล้วก็พูดไม่เพราะ เราจะพยายามพูดเพราะๆแล้วก็ไหว้สวยๆ สวัสดีค่ะ Again, thank you so much for watching this video. Please, please, please leave a comment if you like this video or just tell me what you think about this video. And give me a thumbs up if you like it. If you don't like it, don't do nothing. <laughs> Just leave it. Make sure you subscribe and I'll see you next video. Thank you. Bye.